สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ ต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงนะคะ วันนี้ก็มาเจอมาเจอกับใบเตยได้นะคะ ที่เดิมเลยหมุนมาจนมาให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอกันที่นี่ที่เดิมนะคะ กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองนะคะ วันนี้ใบเตยก็จะมาทำคลิปนะคะ เป็นคลิปพิเศษนะคะ ไลฟ์สดนะคะ ความลับที่เราจำเป็นที่จะต้องรู้ตอนนี้ เดี๋ยวใส่หัวข้อเข้าไปด้วย อืม มีเรื่องที่เราต้องรู้ไหมเนี่ย สวัสดียามดึกนะคะ เห็นแบบว่า เดี๋ยวนะ มันเพิ่มได้ป้าตัว ได้หรอกมั้ง เออ ได้แล้ว มา ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ อ่า วันนี้ไม่รู้ว่ามันข้ามไปอีกเพจหนึ่งหรือเปล่า เออ มา เดี๋ยวแชร์ก่อนนะคะ แชร์ก่อน แชร์ก่อน เออ มันไปยังไงอะ มาค่ะ มาค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเลย คุณแนนเม้นแรกรถสูดมามามา ยินดีต้อนรับนะคะ ยาม ยามดึกเนาะ เดี๋ยวใบเตยแชร์ก่อนนะ แป๊บหนึ่ง กดแชร์ไปกลุ่มแป๊บหนึ่งนะคะ มาไลฟ์แล้วก็แชร์ไปกลุ่มก่อนเด้อ อ่ะ แชร์ไป อืม ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะ จริงๆไปอีกบ้านหนึ่งมาแล้วนะคะ บ้านแดง ไปมาแล้วก็เลยมาที่นี่ต่อนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วเสียงชัดภาพชัดพิมพ์เก้าเก้าให้หน่อยนะคะ พิมพ์เก้าเก้าให้แม่หมอหน่อยเด้อ ยินดีต้อนรับนะคะ เออแชร์ของตัวเองไปไหนเนี่ย โอ้ย แม่หมอก็เป็นบ้าเนาะ มาเด้อผู้ใดบ่ทันได้นอนมาเว้ากันเด้อ มาคุยกันนะคะ อืม แชร์ไปก่อน สวัสดีทุกท่านค่ะ คุณน้ำ เลิศสุดนะคะ ใครทักทายมาแล้ว ขอให้ปังๆนะคะ มีตังเข้ารัวๆ เออ มีตังเข้ารัวๆเลย เดี๋ยวแชร์ไปอีก เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะ เดี๋ยวแม่หมอมีคิวต่อ มีคิวดูดวงต่อนะคะ มีคิวดูดวงต่อ โอ้ เสียงอะไร อ่ะ พร้อมแล้วค่ะ ความลับที่คุณต้องรู้ตอนนี้นะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ พิมพ์ให้หน่อยนะ เก้าเก้าหนึ่งหนึ่ง อะไรก็ได้พิมพ์มาโลด มา ใครที่อยู่ในไลฟ์นี้นะคะ เรามีความลับอะไรบางอย่างที่จำเป็นที่จะต้องรู้ก่อนนอนคืนนี้หรือเปล่า อ่า จำเป็นที่เราจะต้องรู้หรือเปล่านะ ความลับอะไรบางอย่าง มาวิ หุย มาใบแรกก็แรงเลยนะ ขอบคุณค่ะที่พิมพ์หนึ่งหนึ่งให้นะคะ คุณพร พรสวรรค์เหรอ ใช่ไหม ใบเตยอ่านชื่อถูกไหม คุณเองอาจจะเคยไปขอพร ไปบนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วคุณลืม ลืม ลืมอะไรหรือเปล่า อันเนี้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สะกิดมาว่า คุณลืมอะไรหรือเปล่า อะไรที่คุณเคยพูดเอาไว้ คุณลืมอะไรหรือเปล่า คุณกระแตสวัสดีค่ะ หรือว่า ลองมองมุมใหม่ๆบ้างสิ อะไรอย่างเงี้ย คุณพี่สุภาพรสวัสดีค่ะ คุณพิมพิทยาสวัสดีค่ะ เนี่ย ความลับที่คุณต้องรู้ตอนนี้เลยนะ ถ้าคุณลืมนะ คุณจะต้องไปนั่งทบทวนดูให้ดีว่าที่ผ่านมาคุณลืมอะไรไปไหม ถ้าคุณลืมคุณจำไม่ได้นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าไม่เป็นไรให้อภัยลูกได้ แต่อย่าลืมบ่อยนะตัวเอง เออ อย่าลืมบ่อยนะ ไม่ว่าจะเป็นการให้สัจจวาจา การไปบนแล้วลืมแก้ใดๆก็ดี คุณอิ่มบุญนะคะ สวัสดีค่ะ คุณน้อย คุณ คุณพี่อะไรอีกคะเนี่ยอ่านไม่ทันขออภัยนะคะ อืมอย่าลืมบ่อยนะ ถ้าลืมเนี่ยลองไปทบทวนดูนะ แล้วก็ไปทำตามที่เราพูด เอาไว้นะคะทีนี้ความลับที่คุณต้องรู้คืออะไรคุณกำลังจะมีชัยชนะ นะคะมีความชัดเจนมีความสว่างในดวงนะ แปดเหรียญเนี่ย เงินทองกำลังจะมาจากความสามารถจากความขยันจากพรสวรรค์ จากความที่เราเองเนี่ย ไม่หยุดพัฒนา ยิ่งขยันยิ่งดียิ่งปังค่ะลดสุดนะคะ นี่จริงๆนะอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะคะ ยิ่งคุณขยันเนี่ยเห็นไหมแม่หมอที่กำลังปรุงน้ำยาวิเศษเอาไว้ขายเนี่ยนะ เออเงินไหลนองทองไหลพูดได้ไหมคำเนี้ยเออนั่นแหละไหลนองไหลมานะคะเข้าทุกทิศทุกทางอ่ะนะคะตั้งเป้าไว้เท่าไหร่มันก็จะมารัวๆนะคะแล้วก็งานเนี่ยจะประสบความสำเร็จนะคะจะมีชื่อเสียง จะได้รับการยอมรับ นะคะ อันนี้เอาเอาเท่าที่แบบว่าพลังงานของคนที่ได้ฟังคลิปนี้นะโอเคไหม มันไม่ใช่ว่าไพ่มันจะขึ้นมาแบบนี้ตลอดนะคะอืม เนี่ย สามถ้วยเนี่ยเฉลิมฉลอง มีเรื่องที่น่ายินดีปรีดาเข้ามามีเรื่องที่ทำให้คุณยิ้มได้เออกลบความเสียใจของเราไปได้เลย นะว้ายนี่สำหรับนี้ ลดสุด เห็นไหม โอกาส แล้วมันเป็นเหรียญทองที่มาแบบหนึ่งเหรียญอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งเหรียญเนี่ยมันเป็นไพ่ที่ดีมากเลยนะเป็นเรื่องของโอกาสเป็นโชคเป็นความสบายใจ เป็นความสุข เป็นลาภลอย นะ รักแรกพบก็ได้ ปิดจบที่ใบนี้แหละ ความลับที่คุณจะต้องรู้ตอนนี้คือคุณจะได้ อะไรที่มันดีต่อใจคุณอะเออเป็นรางวัล เป็นของขวัญ อืม เป็นความสุขก็ได้ นะคะเป็นความสบายใจก็ได้ ดีแหละนะมีมีเรื่องที่น่ายินดีเข้ามาเลยนะคะ มีเรื่องที่น่ายินดีเข้ามาคุณพร้อมรับความปังไหมใครมาทันใบเนี้ย เนี่ยเนี่ยใครมาทันใบเนี้ย พิมพ์เลยเมื่อกี้เห็นเลขห้าหกห้าหก พิมพ์เลย ปังสุดนะคะฉุดไม่อยู่เลยนี่ ลดสุดใครมาทันใบนี้ ไม่ได้มาบ่อยๆเออไม่ได้มาบ่อยๆ มาน้อยๆแต่มาแบบปัง มาแบบสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นนะคะมาแบบดี เออ เนี่ยเนี่ยใครมาทันใบเนี้ยพลังงานของเราถูกเขย่าแรงเลยนะ ถูกเขย่าแรงเลยนะจากที่เราไม่คิดว่าเฮ้ยเราจะมีอะไรดีๆเข้ามามันมันมีเรื่องที่ทำให้เราใจฟู ขอคำแนะนำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นิดนึงดีไหม อ่านิดนึงนิดนึงเนาะนิดนึง เอ่อ การที่เราปฏิบัติเพื่อเสริมพลังแห่งพรของเรานะคะอันนี้คือคำแนะนำนะ ให้เราทำความดีรักษาศีลประพฤติอยู่ในศีลในธรรมนะคะ สั่งสมบุญบารมีนะคะไม่ว่าจะเป็นทานบารมีรักษาศีลห้าใดๆก็ดีจะช่วยเสริมคำอธิษฐานของคุณให้มีพลัง ที่มันเป๊ะปังอลังเวอร์ อืม ตั้งใจเชื่อมั่น ในตัวเอง ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพ อันนี้แนะนำเพิ่มเติมนะคะไม่ใช่ทุกคนนะเอาเท่าที่คนที่ได้อยู่ในคลิปนี้ได้ฟังเนาะ สวดบทชินบัญชร นะคะเพิ่มนิดนึงชินบัญชรนะคะ บูชาพระพิฆเนศหรือ เอ่อ ไปไหว้หลวงพ่อรวย วัดตะโกหลวงพ่อโสธรหรือองค์ท้าวเวสสุวรรณก็ได้หรือพระแม่กวนอิมก็ได้ นะคะคุณจะมีโชคนะเนี่ยอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะนี่เอาตามไพ่ว้ายขอบคุณดาวนะคะ สามสิบห้าดวงขอบคุณคุณหนุ่มหล่อค่ะเลิศสุดนะคะขอบคุณมากเลย มันมาจากแรงบันดาลใจของคุณหมดเลยมาจากพลังใจของคุณหมดเลยพลังงานดีๆเนี่ยนะใครที่เปิดมาเจอคลิปนี้เลิศสุดปังสุดนะคะแม่หมอประชาสัมพันธ์โปรดูดวงนะคะบุฟเฟ่ครอบจักรวาลด้วยนะคะตามกำลังทรัพย์นะคะใครที่อยากจะ support แม่หมอนะคะก็มาจองคิวดูดวงได้เลยนะคะก็ดูให้ครบทุกด้านงานเงินความรัก สุขภาพลาภลอยดูครบสามเดือนส่งท้ายปีโปรบุฟเฟ่ครอบจักรวาลไม่จำกัดค่าครูส่วนใครอยากเจาะลึกดูพื้นดวงนะคะก็ รีบมานะจองได้เลยนะคะรีบมาจองได้เลยอุ้ยขอบคุณดาวนะคะใครส่งมาอีกเนี่ย ขอบคุณนะคะ อ่า อ่าหนึ่งเก้าเก้านะคะเป็นโปรพิเศษนะคะดูพื้นดวงให้กับคุณ แล้วก็ดูภาพรวมทุกด้านให้กับคุณนะคะคุณอยากเจาะลึกเรื่องไหนคุณก็ทักเพิ่มได้เลยอันนี้คือโปรพิเศษ นะคะโปรพิเศษแล้วก็แม่หมอบอกบุญทำบุญโรงทานสิ้นเดือนตุลาคมนะจริงๆก็แบ่งส่วนหนึ่งจากการดูดวงไปทำบุญด้วยนะคะใครอยากจะสมทบนะคะเป็นผัดไทยเป็นน้ำเต้าหู้ก็สอบถามได้เลยทำบุญประจำเดือนตุลาคมนะ ประมาณนี้นะคะสิ้นเดือนนี้แหละนะคะเดี๋ยวขอคำแนะนำจาก Oracle Card ก่อนจะจบไลฟ์นะคะไปไลฟ์มาแล้วอีกบ้านนึงนะจริงๆว่าจะไปต่ออีกบ้านนึงไม่รู้จะไหวหรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวจะไปตอบลูกดวงก่อนนะคะมีคิวดูดวงต่อนะคะ เอา Oracle สักกี่ใบดีอะเดี๋ยวดูก่อนคนที่อยู่ในไลน์นี้ว้ายขอบคุณค่ะ คุณแนน น่ารักมากขอบคุณนะคะ ดาว ขอบคุณที่ support ใบเตยนะ มา ขอคำแนะนำก่อนลงไลฟ์นะคะ พลังงานวันนี้ดีมากเลยอ่ะ ขออีกสักหน่อย อืม ชีวิตชีวา อันนี้ตามไพ่เลยนะ จะมีชีวิตชีวาแน่นอนนะคะ ความลับที่เราจะต้องได้รู้ เราจะสดใสตรงสุดยอดขอบคุณค่ะ คุณหนุ่ม ไม่ได้ขานชื่อใครขออภัยนะคะ พอดีคอมเมนต์มันเลื่อนไปแล้ว ตั้งโทรศัพท์สูงเกินไปนะคะ เก็บเอาไว้ โว้ยนะ เลิศสุดจริง ภาคภูมิใจนะ นี่คือสิ่งที่เราต้องรู้ในวันนี้นะคะ พลังงานว่าอย่างนี้แหละ นะคะ แม่หมอก็ว่ากันตามไพ่เลยนะ ใครที่รู้สึกว่าเออฟังแล้วสบายใจก็ฝากไลค์ฝากแชร์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่มา support ขอบคุณดาวทุกดวง ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกๆการแชร์นะคะ แล้วก็ มาจองคิวได้นะคะ ใครอยากดูส่วนตัวก็ตามกำลังทรัพย์ได้เลย อันนี้ชิลๆสบายๆ ไม่ต้องไปซีเรียสค่าครูนะ แม่หมอไม่ได้ซีเรียสนะคะ แบ่งไปทำบุญด้วยนะ ส่วนคนที่จะดูพื้นดวงก็ร้อยเก้าเก้านะคะ คุ้มโคตรคุ้มแหละ ปกติโปรดูพื้นพื้นดวงเนี่ยสองเก้าเก้าเด้อ อ่าโปรดูพื้นดวงสองเก้าเก้าเลยนะ ก็ฝากไปติดตาม Pick a Card ฉบับเต็มได้นะคะ ในบ้านแดงด้วยนะ แล้วก็ใครอยากจะ support นะคะ ก็ จองคิวดูดวงเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าอยากจะไป support ในช่องดำบ้านดำก็ได้เนาะ อันนั้นก็จะมีหน้าร้าน มีทุกสิ่ง everything จริงกับเบลเข้าไปเลือกชมได้เลยนะคะ <laughs> เออ เอาแม่หมอลงไลน์ไปนี่แบบนี้ <laughs> พลังงานดีก็ลงไลน์ไปนอนได้แล้วมั้งแม่หมอว้ายดีเงินก้อนนะ เลิศสุดนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้พลังงานเราดีแล้วนะคะ จบที่ตรงนี้แหละนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันไลน์หน้านะคะอ๋อใครที่อยากได้นะคะ นี่ดวงตาปีศาจอันนี้เดี๋ยวแม่หมอจะปักตะกร้าไว้เด้อก็ไปกดสั่งได้เลยคือราคาเบาๆ อันนี้เบาๆเอามาใส่เก๋ๆเสริมดวงเอามามูเตลูเอามาเป็นเครื่องประดับเราได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะแปะอันนี้ไว้ให้นะสำหรับคนที่สนใจนะคะ เออมันแปะมองใดละบัดนี้ อืมหาหมองแปะบ่พอแล้ว ทำไงอ่ะ เออไม่เป็นไรหรอกเนาะ เดี๋ยวแปะลิงก์อื่นก็ได้ อืมอ่ะโอเคเจอกันไลน์หน้าค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยคุณเมย์สวัสดีค่ะคุณอ้อสวัสดีค่ะแม่หมอลงไลน์แล้วนะพลังงานดีสุดนะคะฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะโชคดีทุกท่านเลยฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก support คลิปอื่นด้วยนะ